สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับผมสิทธิ์ฟาร์มแพะยโสธรกับในช่วงเช้าวันนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งวันอาทิตย์ กับรายการพูดจาภาษาแพะอยากจะนำเสนอให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ชมกันจริงๆคือวิถีฟาร์มแพะยโสธรนะครับเดี๋ยวไปชมกันว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยตายังแบบ ยังตึงๆอยู่เลยนะเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยผมเดินทางเดินทางกลับจากเอ่อเชียงรายมาถึงประมาณตอนตีหนึ่งครับแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นเช้าตื่นเช้ามาร่างกายไม่ฟื้นเท่าไหร่แต่ก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นกันว่าแล้ววิถีของฟาร์มแพะยโสธรเนี่ยเป็นยังไงก็เลยวันนี้ต้องมาไลฟ์สดให้ชมกันเสียงอาจจะรู้สึกว่าแบบขาดขาดหายๆสักนิดนึงนะครับแต่ก็ อยากให้พี่น้องได้มาชมกันโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าวิถีชีวิตของฟาร์มแพะยโสธรทำอะไรกันบ้างนะครับ บริเวณข้อกักที่เราจะเอาไว้กักสัตว์เวลาที่เราต้องการนำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์หรือว่าแม่พันธุ์นะครับเราจะมากักเพื่อเช็คโรคก่อนตรงนี้นะครับนะเช็คโรคก่อนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อเลยดีกว่าครับ จุดนี้เป็นจุดที่คัดกรองนะครับการเข้าสู่ ฟาร์มนะครับเป็นจุดบริเวณที่เราจะทำการฆ่าเชื้อทุกคนที่มาเยี่ยมชมฟาร์มก่อนนะครับมีอะไรบ้างเอ่ยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่ใส่รองเท้าไม่สะดวกก็มีรองเท้าบูทให้เปลี่ยนนะครับ มีรองเท้าบูทให้เปลี่ยนมีอ่างฆ่าเชื้อมีอ่างล้างมือเอาละครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่จะต้องปฏิบัติแบบนั้นเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในฟาร์มนี้ไม่ได้มาจากที่อื่น ตรงนี้จะเป็นโรงเรือนของแพะนมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเช้านี้เราจะยังไม่ขึ้นไปแต่ว่าอยากจะชี้ให้พี่น้องเกษตรกรเห็นตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นนวัตกรรมทางความคิดที่เราใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องของการกวาดขี้ใต้โรงเรือน ที่ไม่ต้องเข้าไปเราก็ใช้ตะข่ายสีเขียวเนี่ยทำเป็นจั่วลงมาเลยนะครับแล้วเขาก็จะไหลลงมาเองรองรับด้วยตะข่ายสีฟ้าอีกทีหนึ่งถึงเวลาการจัดการเรื่องขี้ก็แค่เพียงแค่ตักเลยนะครับ ตักแล้วก็ใส่กระสอบได้เลยนะครับผมอยากให้ท่านดูตรงนี้นี่คือการแก้ปัญหาเนื่องจากว่าช่วงนี้พายุเข้าลมแรงแล้วทำให้ฝนเนี่ยสาดเข้าไปหาแพะได้ง่ายนะครับทางฟาร์มเลยแก้ปัญหาโดยการต่อหลังคาให้ยื่นออกมาอีกนะครับโรงเรือนใหม่ ขนาดห้าคูณสิบห้าความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบจากพื้นนะครับใช้เสาหน้าห้า ยาวประมาณสี่เมตรฝังลึกลงไปห้าสิบเซน ก็จะเหลือจากพื้นขึ้นมาอีกห้าสิบเซน ทำบันไดทางขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้ที่จะเกิดความราดชัน มากเกินไปนะครับ ทางฟาร์มก็จะทำการยืดออกมานอกเอ่อเลยโรงเรือนมาอีกนะครับเพื่อให้ทั้งคนทั้งแพะเดินขึ้นง่ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ขึ้นมาถึงปั๊บก็ให้เป็นจุดนั่งเหมือนนั่งชมวิวไปด้วยแล้วก็นั่งรอไปด้วยตอนนี้ก็ปูพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในความสมบูรณ์ก็คือมีการกั้นห้อง นะครับมีการกั้นห้องกั้นรั้ว สิ่งที่เรา apply เพิ่มขึ้นก็คือวันนี้เรากั้นห้องให้ถี่เลยครับเพื่อไม่ให้เอ่อเขาเรียกอะไร ลูกแพะเนี่ยออกไปข้างนอกหรือตกได้ตรงนี้เนี่ยจะเป็น จุดที่ใช้เก็บอาหารนะครับได้แก่พวกหญ้าหมักพวกอะไรอย่างนี้นะครับนี่นี่ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เก็บหญ้าหมักนะครับเก็บอาหารเก็บหญ้าหมัก อ่า ส่วนบริเวณนี้ตอนแรกเนี่ยนะครับเราจะกั้นเป็นห้องสำหรับไว้พ่อพันธุ์นะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อเรามายืนตรงบริเวณนี้นะใน location เนี้ยปรากฏว่าเวลาเราถ่ายแพะเนี่ยมันสวยงามมากได้เห็นสัดส่วนได้เห็นฝูงได้เห็นอะไรเงี้ยจุดนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่ทำเป็นห้องละเราจะทำเป็นที่นั่งเล่นของคนเนี่ยแหละครับคนที่มานั่งเลี้ยงแพะปล่อยแพะลงฝูงแล้วก็เป็นจุดที่ถ่ายถ่ายถ่ายรูปถ่ายคลิปทำไลฟ์สดต่างๆให้พี่น้องเกษตรกรได้ชมกัน นะครับ ทีนี้ให้สังเกตในแปลงหญ้าครับท่านผู้ชมครับให้สังเกตในแปลงหญ้า ตอนนี้ทางฟาร์มเนี่ยทำการแบ่งแยกดินแดนออกเป็นสองฝั่งนะครับ แบ่งแยกดินแดนออกเป็นสองฝั่ง ทำไมต้องแบ่งแยกดินแดนนะครับเนื่องจากว่า ล่าสุดเนี่ยทางฟาร์มเจอว่าลูกแพะวัยหย่านมเนี่ยประมาณสองเดือนถึงสามเดือนเนี่ยเขามีการถ่ายพยาธิออกมา นั่นหมายความว่าการลงแปลงหญ้าของเขาเนี่ยเขาไปติดไข่พยาธิมาทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยรู้สึกว่าไม่เป็นไปตามเป้าหมายพอสมควรก็เลยตัดสินใจควบคุมเรื่องพยาธิโดยการทำเรื่องตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่การทำเรื่องของอาหารก็คือแปลงหญ้า นะครับเราทำการแบ่งแปลงหญ้าออกเป็นสองแปลง แล้วด้วยวงจรของพยาธิที่หรือไข่ของพยาธิที่แพะมีโอกาสติดมาได้เนี่ยมันจะมีรอบอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดวันฉะนั้นวิธีการก็คือฟาร์มแพะยโสธรจะปล่อยแพะออกเป็นแปลงๆช่วงละยี่สิบเอ็ดวัน เดี๋ยววันนี้เราจะปล่อยลงแปลงนี้นะครับ วันนี้เราจะปล่อยลงแปลงนี้ ลงไปเสร็จปั๊บนับไปเลยยี่สิบเอ็ดวันเราจะเปลี่ยนฝั่งมาหลังจากยี่สิบเอ็ดวันมาเป็นฝั่งนี้แทนฝั่งนี้เราจะตัดหญ้าออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัดหญ้าออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับเพื่อที่จะให้ไข่พยาธิเนี่ยโดนแดดนะครับโดนแดดพอโดนแดดเผาปั๊บเนี่ยไข่พยาธิก็จะฝ่อไปวงจรพยาธิก็จะถูกตัดออกไปนะครับ อ่าพอครบยี่สิบเอ็ดวันปั๊บเราก็จะตัดหญ้าแปลงเนี้ยทิ้งเหมือนกันเลยตัดแบบให้โล้นเหมือนกันเลยนะครับน้องแพะก็จะมากินฝั่งนี้แทนนี่คือวิธีการจัดการเรื่องแปลงหญ้านะครับส่วนประตูที่น้องแพะจะลงไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราเรากั้นกลางมาเป็นลักษณะตัว L นะครับแล้วก็มีประตูสองฝั่งเดี๋ยววันนี้เราจะลงฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการปล่อยน้องแพะลงแปลงหญ้าในช่วงเช้าให้ดูครับไปลุยน้ำหมอกกันเลยอ่านะครับไปลุยน้ำหมอกกันเลย นี่ครับ เช้ามาก็ไม่มีอะไรเลยฮะนับตังก็ไล่ตัวเมียก่อนเลยครับเช็คสัตว์นะครับ นี่นะครับบรรยากาศช่วงเช้าครับบรรยากาศ ตามวิถีของคนเลี้ยงแพะนะครับ ที่ฟาร์มแพะยโสธรลงมาเขาก็หากินเลยครับ ไม่ร่ำรีร่ำไรนะครับ ตรงนี้เป็นเนินดินครับเป็นเนินดินที่ให้แพะเขาขึ้นมานอนเล่นเวลาเขากินอิ่มแล้วนะครับ เขาจะไม่ค่อยชอบนอนอยู่ในแปลงหญ้าเลยนะเขาจะขึ้นมานอนบนเนินดินนี้นะครับแล้วก็เด็กๆเขาจะชอบมาวิ่งเล่นนะครับ นะครับเวลาเราตัดแต่งกิ่งไม้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ แล้วก็มาพาดไว้ด้านข้างเลยอย่างนี้นะครับพาดไว้เลย แล้วแพะก็จะมาหากินเองมากินเองนะครับนะฮะ ไม่มีอะไรทิ้งนะครับแล้วพอกิ่งไม้แห้งเราก็ค่อยโยนเอาไปทิ้งหรือเอาไปเผาไปจัดการ นะครับ ช่วงเช้านี้จะเป็นช่วงของการปล่อยพ่อแม่พันธุ์แล้วก็นักอ่าเป็นเด็กน้อยเด็กเล็กอนุบาลนะครับ ส่วนนักเรียนเตรียมพ่อพันธุ์เนี่ยช่วงเช้าจะยังไม่ได้ปล่อยนะครับในวันนี้ เหตุผลที่เราไม่ปล่อยนักเรียนเตรียมพ่อพันธุ์มาพร้อมกับนักเรียนอ่ามาพร้อมกับพ่อแม่พันธุ์แล้วก็เด็กเล็กก็เนื่องจากว่านักเรียนเตรียมพ่อพันธุ์เนี่ยเขาค่อนข้างคึกนะครับพอคึกปั๊บบางทีเจอตัวเมียตัวไหนก็อยากทับไปหมดเลยแม้กระทั่งแพะเล็กนะครับวันดีคืนดีดันทับติดขึ้นมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าตัวเมียที่ท้องก่อนวัยอันสมควรเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ก่อนวัยอันสมควรคือยังไงถ้าตัวผู้ที่ฟาร์มที่เคยใช้ทับก็คือตั้งแต่หกเดือนเนี่ยเราทับแล้วนะคือพ่อพันธุ์เจ้านับตังเนี่ยทับตั้งแต่หกเดือนแล้วตอนนี้ก็มีทายาทออกมาแล้วนะครับ นี่ทายาทเจ้านับตังคือตัวนี้เลยตัวนี้เลยนะทายาทเจ้านับตัง นะครับตอนนี้อายุประมาณเดือนกว่าๆนะครับ แต่พอเป็นตัวเมียปั๊บเนี่ยว่าด้วยวิชาการก็ควรจะเอ่อสัก เขาเรียกอะไรเดียควรจะอายุสักประมาณแปดเดือนอย่างน้อยให้ดีก็ควรจะสักหนึ่งปีนะครับหรือผลัดฟันสักหนึ่งคู่ นะครับเพื่อที่จะให้แพะตัวเมียนั้นสมบูรณ์โครงสร้างจะได้ไม่แคะแกรนนะครับในการที่จะ มีลูกนะครับ แต่ก็มีเหมือนกันครับบางคนเนี่ยที่ผมไปชมมาก็คือ เอ่อเป็นพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะแบบรวมฝูง แน่นอนว่าการเลี้ยงแพะแบบรวมฝูงเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะแยกและจัดการช่วงเวลาของการผสมพันธุ์ได้แน่นอนเมื่อเป็นสัตว์ตัวผู้ก็จะทับเลย เขาก็บอกว่าก็ไม่แค่แกนนะแต่เพียงแค่ตอนท้องแรกเนี่ย ไอ้แม่แพะมันจะตัวเล็กหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับแม่ก็จะตัวเล็กหน่อย แต่พอ ถึงเวลาปั๊บเขาก็ขยายแล้วก็โตได้สมบูรณ์เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองจากชาวบ้านที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงแพะแบบรวมฝูงนะครับก็เอามาแลกเปลี่ยนให้ได้ฟังกันครับท่านผู้ชม หลายคนมีคำถามเข้ามาที่ฟาร์มแพะยโสธรว่าเห็นทางฟาร์มเนี่ยปล่อยแพะบางวันก็ฝนตกบ้าง ฝนปล่อยบ้างนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาตอนเช้าอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าเขากลัวว่ามันจะเสี่ยงต่อพยาธิแล้วก็กลัวว่าจะเสี่ยงต่อท้องอืดเพราะว่าเนื่องจากว่าหญ้าเนี่ยยังมีความสดนะครับแล้วก็มีน้ำหมอกด้วยอะไรด้วยเนี่ยทางฟาร์มไม่กลัวเหรอหรือว่าแพะไม่มีปัญหาเหรอ อธิบายเป็นทีละข้อแล้วกันนะครับข้อที่หนึ่งคือเรื่องของท้องอืดเนี่ยปรากฏว่า ไม่เกิดขึ้นครับไม่เกิดขึ้นไม่เป็นไม่เป็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ฝึกปล่อยนะครับวันแรกๆที่เราทำการปล่อยเราจะเฝ้าระวังเลยครับมาดูตลอดทุกครึ่งชั่วโมงทุกชั่วโมงหนึ่งมาดูปรากฏว่าแพะก็เคี้ยวเอื้องปกติไม่มีแพะตัวไหนท้องอืดจากการปล่อยแพะลงมากินหญ้าตอนช่วงน้ำหมอกและตอนกินหญ้าตอนที่หญ้ายังเปียกอยู่วงเล็บหญ้าในแปลงนะครับหมายถึงหญ้าในแปลง นะครับไม่มีปรากฏว่าไม่มีการเป็นท้องอืดสำหรับแพะที่ฟาร์มแพะยโสธร ส่วนเรื่องของพยาธิเนี่ยตัวใหญ่ไม่ปรากฏนะครับหรือเขาแบบอาจจะยังตัวใหญ่อยู่แล้วก็ไม่เห็นแต่มันมี side effect กับแพะเล็กครับ แพะเล็กก็เนี่ยฮะไซส์พวกนี้ครับนะฮะพวกนี้ <coughs> ไม่ได้มีผลว่าสภาพร่างกายจะดูไม่ดีหรือแย่แต่ที่มันเห็นก็คือว่าเขาจะมีการถ่ายออกมาแล้วมีเป็นไข่พยาธิเล็กๆออกมาครับ พอเห็นว่ามีไข่พยาธิออกมาปั๊บเราก็เลยอ๋อ แสดงว่าแพะเราเจอภาวะเสี่ยงของโรคพยาธิมาวิเคราะห์กันเกิดจากอะไรได้บ้างหนึ่งปล่อยตอนเช้านี่แหละมีความชื้นไข่พยาธิก็จะอยู่ที่ใบไม้ นะครับซึ่งตามหลักวิชาการเป็นแบบนั้นเป๊ะๆแน่นอน <coughs> สองความเสี่ยงของเรื่องพยาธิก็คือเราไม่มีการจัดการแปลงหญ้า นะครับตอนนี้ทางฟาร์มก็เลยมีการจัดการแปลงหญ้าโดยการแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับอย่างที่ต้นคลิปได้ให้ได้ชมกันไปแล้วนะครับแบ่งออกเป็นสองฝั่งแต่ละฝั่งเราจะปล่อยให้แพะลงมากินประมาณยี่สิบเอ็ดวันเพื่อตัดวงจรพยาธิ พอครบยี่สิบเอ็ดวันปั๊บเราจะย้ายแพะไปกินอีกฝั่งหนึ่งส่วนฝั่งนี้เราจะใช้เครื่องตัดหญ้าครับตัดหญ้าให้สั้นไปหมดเลยนะครับ เพื่อให้ไข่พยาธินั้นโดนแดดนะครับส่องถึงเมื่อโดนแดดส่องถึงปั๊บเนี่ยไข่ก็จะฝ่อการเจริญเติบโตของพยาธิก็จะหายไปภาวะเสี่ยงก็จะไม่มีนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ย แพะจะลงมากินยังไม่หมดนะครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์ เนื่องจากว่ามีแพะกลุ่มหนึ่งครับที่พอออกมาจากคอกปั๊บเนี่ยเขาจะไปเดินเก็บกินอาหารรางของคนอื่นๆหรือตัวอื่น ที่ยังกินไม่หมดนะครับพอเขาเลยเก็บเล็มกินหมดปั๊บเขาถึงจะลงมาในแปลงหญ้านี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นพฤติกรรมของแพะที่ฟาร์มแพะยโสธรทำให้ผมนั้นไม่ต้องเหนื่อยกวาดโรกวาดรางอาหารตอนนี้ก็กินเหลือ นิสัยแพะแปลกครับของตัวเองกินไม่หมดจะไม่กินแต่ของตัวอื่นที่เขากินตั้งไว้ไม่หมดตัวเองจะไปกินครับอ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ เอาละครับเดี๋ยวพอดีว่า <coughs> สักครู่นี้ผมเหลือบเห็นว่าคนที่จะมาช่วยผลิตอาหารแพะเนี่ย มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินกลับไปที่คอกนะครับให้ท่านได้ชมกันว่าเอ๊ะตกลงว่า นะครับ ทำไมถึงยังไม่ลงมาทำอะไรกันอยู่ตัวผู้ก็อาจจะไล่ทับตัวเมียอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่านี่ครับยังอยู่บนนี้นะครับยังอยู่บนนี้ ตัวผู้ก็จับสัตว์และก็โอ้โหโชว์กันเลยนับตังค์ครับ นับตังค์โชว์ให้เห็นจะๆนะครับ นี่นี่นะครับนี่คือวิธีของแพะที่ฟาร์มแพะยโสธรเอาเป็นว่าสำหรับไลฟ์สดนี้นะครับก็นะครับฝากไว้ประมาณนี้ให้ท่านได้ชมบรรยากาศกันค่อยชมกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับสำหรับไลฟ์สดนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ